เซลฟี่
ครับแต่อันนี้เป็นเซลฟี่ที่อันตรายครับเป็นสามีชาวโปแลนด์สามีภรรยาชาวโปแลนด์ถ่ายเซลฟี่หน้าผาแล้วเกิดตกลงไปนะฮะ ตำรวจโปรตุเกสสอบสวนกรณีที่สามีภรรยาชาวโปแลนด์ตกหน้าผาเสียชีวิตทั้งคู่ขณะกำลังถ่ายภาพเซลฟี่อยู่ที่หน้าผาของเมืองกาโบดาโรกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเหมือนว่าขณะที่เกิดเหตุทั้งสองคนกำลังถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ริมหน้าผาแต่ก็เกิดพลัดตกลงไปเจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามอย่างหนักในการค้นหาศพจากมหาสมุทรแอตแลนติกแต่ว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทำให้การค้นหาต่อเนื่องเมื่อวานนี้และก็กู้ศพได้ประมาณเที่ยงวันลูกๆของผู้เสียชีวิตได้ถูกส่งไปยังสถานทูตโปแลนด์เพื่อดูแลและก็ต้องรับคำปรึกษาจากนักจิตเวชนะฮะ ที่ผ่านมาเซลฟี่ก็สุ่มเสี่ยงอันตรายหลายครั้งนะครับอย่างเช่นคนที่รถคว่ำเสียชีวิตเพราะถ่ายเซลฟี่ขณะขับรถแล้วก็มีเม็กซิกันชาวเม็กซิกันวัย 21 ปีที่ถ่ายเซลฟี่เอาปืนจ่อแล้วถ่ายเซลฟี่ปรากฏว่าปืนลั่น
ครับ
ครับเสียชีวิต
ช่วงหน้ากลับมากีฬาครับ